ส่วนเรื่องของสภาพอากาศนะครับตอนนี้หน้าหนาวแล้วนะเมื่อไหร่จะหนาวสักทีนะฝนจะหยุดเมื่อไหร่นะครับจะได้ลดผลกระทบเรื่องของน้ำท่วมสักทีนะครับไปติดตามได้ในสถานีอากาศ NBT ครับ
สวัสดีครับ มวลอากาศเย็นระลอกใหม่ซึ่งมีกำลังค่อนข้างแรงเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมที่ตอนบนแล้วนะครับส่งผลให้ 2-3 วันนี้จะมีฝนตกแต่ว่าหลังจากนั้นจะหนาวยาวถึงสิ้นเดือนเลยล่ะครับ มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนเริ่มแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้แล้วนะครับทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะแรกก็คือวันนี้ถึงวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงอีกกับมีลมแรงอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลงอีก 3-5 องศาเซลเซียสภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลและภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสใครที่อยากเที่ยวสัมผัสอากาศหนาวแบบปลอดฝนให้ออกเดินทางกันได้ตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ ยกเว้นก็แต่ที่ภาคใต้ครับเพราะว่าจะมีฝนตกต่อเนื่องตลอดจนถึงสิ้นเดือนและต้องเตรียมรับมือฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ด้วยเนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนประกอบกับจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคใต้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นด้วยชาวเรือเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยและห่างฝั่งทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 18-19 พฤศจิกายนนี้ครับติดตามสภาพอากาศรายภาคกันต่อครับ ภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้ามีฝน 10% ของพื้นที่ส่วนมากที่พิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิเฉลี่ย 18-34 องศาเซลเซียสยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 6-14 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและมีฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ส่วนมากที่นครพนมมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิเฉลี่ย 18-31 องศาเซลเซียสยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 11-15 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิเฉลี่ย 21-32 องศาเซลเซียส ส่วนที่กรุงเทพและปริมณฑลมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิเฉลี่ย 22-33 องศาเซลเซียสคุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับ ขยับมาที่ฝั่งของภาคตะวันออกนะครับอากาศเย็นในตอนเช้าและมีฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ส่วนมากที่สระแก้วจันทบุรีและตราดอุณหภูมิเฉลี่ย 22-32 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ลงมาที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ มีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ ส่วนมากที่ชุมพร พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิเฉลี่ย 21-32 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และปิดท้ายที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิเฉลี่ย 21-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ขึ้นมาทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดตรังลงไปทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรครับ เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยการเตรียมพร้อมจึงสำคัญนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ